สวัสดีด้วยสวัสดีด้วยฮะยินดีต้อนรับสู่ช่องจอจานใหญ่ฟรีวันนี้จอจานก็จะพาน้องมาอยู่กันในที่แล้ว ช่วงนี้จอจานจะบอกชมก็สามารถกดจำ จอแชร์ได้เลยนะฮะ ในชีที่จอจานจะบอกชมตอนนี้สามารถชมจอแชร์ได้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแชร์กด Subscribe จอแชร์ด้วย นะครับผม ตัวแรกเลยเน็ตโชว์นะไม่ของโชว์true 2025ดอกจัน935ดอกจัน9สี่เหลี่ยมจอตัวนี้ก็จะเป็นในกำลัง2กิจใช้งานที่30วัน ตัวต่อไปดอกจัน935ดอกจัน37นะ สี่เหลี่ยมยอตัวนี้เป็น10กิจใช้งานได้ที่30วัน ตัวต่อไป ก็จะเป็นดอกจัน88ดอกจัน9สี่เหลี่ยมจอตัวนี้ก็เป็น320 MB ใช้งานได้ที่1วัน ตัวต่อไปดอกจัน935ดอกจัน9สี่เหลี่ยมจอตัวนี้เป็นเน็ต2กิจใช้งานได้ที่30วันนะครับผม ก็สามารถลองกดสมัครกันดูได้นะครับผมนะ ตามที่จอแชนบอกท่านผู้ชมไปเลยนะครับผม ฝากด้วยนะครับทุกคน โอเคเนาะ ให้ยืมกันนะ ก็จะไปดอกจัน935ดอกจัน36สี่เหลี่ยมจอกตัวนี้ก็เป็นในความเร็วที่10กิจใช้งานได้30วัน ดอกจัน878ดอกจัน1ดอกจัน1ดอกจัน5สี่เหลี่ยมจอกตัวนี้เป็น1กิจใช้งานได้30วันนะครับสามารถลองกดสมัครที่จอแตนบอกท่านผู้ชมได้นะ ดอกจันอ่ะ777ดอกจัน55สี่เหลี่ยมจอกตัวนี้เป็นเน็ตคนเดียวอยู่ที่5กิจใช้งานได้5วัน ตัวต่อไปดอกจัน935ดอกจัน901สี่เหลี่ยมจอกตัวนี้เป็นโทรฟรีนะโทรฟรีก็สามารถลองกดสมัครดูได้นะครับสำหรับคนที่ อยากจะลองอันนี้นะ ก็สามารถลองดูได้เลยนะครับท่านผู้ชม ตามที่ตอนนั้นบอกไปนะผม อย่าลืมนะ โอเคไหม